สวัสดีทุกคนค่ะ เราจะเจอกันทุกสิ้นเดือนก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ การดูดวงนี่เป็นการอ่านการจรของดวงดาวในแต่ละเดือน ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว จะทำให้ตรงเป็นบางคน บางคนก็ไม่ตรงนะคะ แล้วก็ถ้าเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย ก็อย่าเพิ่งกังวลกัน เพราะว่าแต่ละคนน่ะยังมีดวงดาวในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอยู่อีก แล้วถ้าสิ่งที่เตือนเนี่ยเกิดขึ้นจริง ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งสติ ตั้งรับ ทุกคนน่ะแก้ไขปัญหานั้นได้นะคะ แล้วก็ขอแนะนำให้นำหลักธรรมะเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะมีมรรคมีองค์แปด หลักพรหมวิหารสี่ หลักอิทธิบาทสี่ หลักธรรมเหล่านี้สามารถนำมาใช้ได้ จะทำให้ความทุกข์ที่คุณมีอยู่ลดน้อยลงไปได้นะ ลองไปใช้กันดูนะคะ ทีนี้เราก็ดูดวงของชาวราศีกันกันว่าในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงกันบ้าง วันที่สองมิถุนายนเนี่ย ดาวพุธคุณเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่เรือนสุภะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เก้าทางหลักโหราศาสตร์ เขาว่าเป็นเกณฑ์พินทุบาท แล้วอยู่ร่วมกับอาทิตย์เนี่ยประมาณสักสิบกว่าวันน่ะ สิบห้า สิบหกวันเนี่ย ทำให้ช่วงนั้นน่ะ คุณน่ะจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องคำ คำพูดของคุณเอง การเจรจา เอกสารสัญญาต่างๆ กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีปัญหา คืออาจจะมีความว่าไม่เข้าใจกัน คือ คือความคิดเห็นอาจจะไม่เข้าใจกันบ้าง อาจในเรื่องของงาน คือผู้ใหญ่คิดอย่างนี้ เราคิดอย่างนี้ ก็เลยทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกัน แล้วก็ในการทำสัญญา การทำสัญญาต่างๆนี่ก็จะมีอุปสรรคบ้าง อาจจะมีข้อตกลงเนี่ย ไม่เป็นไปตามสัญญาที่เคยคุยกันไว้อะไรก็เป็นไปได้ ถ้าทำสัญญาช่วงนั้นนะ แล้วก็อยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ก็เลยมองว่า คือไงคะคุณอาจจะคือก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาบ้าง หรือในงานคุณเองเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่เขาอาจจะให้ใช้เขาเรียกว่าอะไร เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้ในงานของคุณก็ได้ หรือให้ไปคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆก็ได้ ซึ่งมันอาจจะส่งความเครียดให้คุณเอง แล้วถ้าคุณเครียดเนี่ยคุณต้องระวังในเรื่องของสายตาความดันคุณเอง จังหวะนั้นสิบกว่าวันอ่ะ ปวดท้องเครียดตรงกระเพาะนี่ก็ต้องระวังเหมือนกัน แล้วพอวันที่สิบห้ามิถุนายนเนี่ย ดาวที่คุณจะย้ายไปที่เรือนกัมมะคุณละ แล้วก็จังหวะเดียวกันเนี่ยในรอยต่อเนี่ยวันที่สิบแปดพุธคุณน่ะก็เสด็จไปอยู่ที่กัมมะเหมือนกัน ทำให้ดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยอยู่ร่วมในเรือนของกัมมะ ทำให้จังหวะนั้นน่ะคุณเนี่ยมีความจริงจังกับงานอยู่ประมาณหนึ่งเดือนเนี่ย คุณมีความจริงจังกับงาน คือพูดง่ายๆว่าว่างงานเลย เครียดกับงานบ้าง เพราะว่าคุณบางทีคุณจะต้องแก้ไขกับปัญหางานที่คุณมีเข้ามาให้คุณแก้ไข แต่คุณไม่ต้องตกใจนะ เพราะอยู่ในเรือน เรือนที่ดี เรือนที่เขาเรียกว่าเป็น คู่ เอ่อ อาจจะได้คนมีคนมาช่วยกันวางแผน ช่วยคิดช่วยอะไรกับคุณก็ได้ อันนี้ก็ไม่ส่งผลเสีย เป็นเรือนที่ดีอยู่ แล้วทีนี้เราเรื่องการงานก็ อ๋อ สำหรับคนที่จะไปลงทุนทำอะไรเนี่ย นะขอแนะนำเลยว่า อ่า ให้ไปดูดวงก่อน ว่าคุณเนี่ยมีดวงที่จะลงทำธุรกิจอะไรเองบ้างไหม ถ้าคุณมีดวงที่ทำธุรกิจเองได้ก็ทำ แต่ถ้าไม่มีเนี่ย คุณ ถ้าคุณเก็บเงินไว้ก้อนหนึ่งเนี่ย คุณนำเงินก้อนนั้นน่ะไปซื้อพันธบัตรสลาก กองทุนรวมหรือออมทองก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้คุณไป ออกดอกเบี้ยเงินกู้นะ ไม่คุ้มกันหรอกนะจะบอกให้ อันนี้ก็ให้ทุกคนไปพิจารณากันนะคะ เพราะแต่ละเคสแต่ละเหตุการณ์ของแต่ละคนนี่จะไม่เหมือนกันนะ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องของ การเงินมั่ง การเงินน่ะ คือพูดง่ายๆว่าทุกคนน่ะจะมีค่าใช้จ่ายทั่วไปแล้วในแต่ละเดือนใช่ไหมคะ แต่ใน เอ่อ จังหวะเนี้ย ในเดือนเนี้ยพูดง่ายๆว่าชาวราศีกันนี่ก็อาจจะ หาเงินมาง่ายหน่อย ไม่ค่อยติดขัด เอ่อ อาจจะการคล่องตัวขึ้น แต่ทีเนี้ย ก็จะมีโชคลาภ โชคลาภของคุณนี้จะได้มาจากอะไร เรือนลาภะของคุณมีดาวอังคารกับดาวพุธอยู่ร่วมกัน มองว่า ถ้าคุณจะมีโชคลาภจะได้มาจาก คนที่เกิดอุบัติเหตุ ทะเบียนรถ อายุคนตาย แล้วก็ ตัวคุณเองก็จะมีการเดินทางที่แบบ ไปเยี่ยมเพื่อนคุณอาจเพื่อนคุณอาจจะไม่สบาย คุณต้องเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนคุณเองก็ได้ ก็มองว่าดูแล้วว่าการเงินของของชาวราศีกันนะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะ แต่ถ้าใครมีปัญหานี่แสดงว่า ดาวการเงินในในพื้นชะตาเดิมของคุณอะ เสีย ต้องบอกงี้ก่อน เพราะว่า เพราะว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวการเงินของแต่ละคนจะอยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้น่าอ่านตามของดาวจร เพราะจังหวะนี้ก็คือว่าดาวการเงินของชาวราศีกันกับ เพิ่งรับผลเนี่ยดีแล้วกัน คือถ้าเสี่ยงโชคอ่ะ ต้องบอกเป็นบางเคสอ่ะ บางเคสอ่ะจะมีโชคลาภนะ ต้องบอกงี้ ทีนี้ก็มาเรื่อง อันนี้บ้า อ่า เรื่อง เนี่ย ตัวคุณน่ะ อย่าลืมนะคะ คุณยังมีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง ปุตตะเนี่ย อริปุต ปุตตะคุณโทษค่ะ ปุตตะดาวเสาร์เป็นตำแหน่งปุตตะของคุณเนี่ยมาอยู่ในเรือนอริเนี่ย เป็นระยะเวลาระยะเวลาสองปีครึ่งในสองปีครึ่งคุณก็อย่า อย่าอย่าลืมนะคะจดไว้ก็ได้ จดไว้ว่าสองปีครึ่งนี่เรา ปุตตะตำแหน่งปุตตะเราเนี่ยอยู่ในเรือนอริสามันก็มองว่าในจังหวะเนี้ย ถ้าปุตตะมันก็หมายถึงลูกหลานบุตรบริวารเนี่ยก็สามารถที่จะ สร้างปัญหาให้คุณตามแก้ไขอยู่ตลอดบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้เจอกับลูกหลานหรือบุตรบริวารอาจจะไม่มีความผูกพันกัน ใช้งานก็ไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยอาจจะมีความดื้อก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นการแบบลูกลูกจ้าง ก็เลยนะแข็งข้อก็ได้นะอันนี้ก็เป็นเป็นไปได้เหมือนกันแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน หรือลูกหลานคุณเองอ่ะจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนอยู่ตลอดเวลาสองปีครึ่งอันนี้ต้องระวังนะคะแล้วก็เอ่อ มองว่าปุตตะเนี่ยก็หมายถึงโปรเจกต์หรือโครงการอะไรๆอะไรก็ได้เล็กๆที่คุณคิดจะทำอ่ะช่วงนี้มันมีอุปสรรคติดขัดแน่ๆก็แบบที่น้าหมอบอกน้าหมอบอกว่าให้ไปดูดวงกันนะคุณจะเห็น ถ้าไม่มีดวงก็อย่าไปทำแต่ถ้ามีเนี่ยให้เลยสองปีครึ่งนี้ไปก่อนแล้วคุณไปเริ่มลงมือทำก็ได้หรือจะไปเริ่มลงทำเอาประมาณปลายๆที่ ผ่านไปสองปีคุณค่อยๆเริ่มลงมือทำไปก็ได้ณเวลานั้นเนี่ยทำจริงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เห็นผลก็ต้องรอให้จังหวะดาวหลายๆอย่างเดินมันก็อาจจะดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากทำนะต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า มันก็เรื่องของดวงดาวที่ที่โคจรนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักบ้าง มองแล้วเรื่องความรักของคุณเนี่ย เป็นเขาเรียกว่า จริงๆอ่ะ ดาวพฤหัสบดีอยู่ตำแหน่งเนี้ยถึงจะเป็นราชาโชคก็จริงแต่เผอิญอ่ะไปเข้าตามหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์ว่าถ้าดาวพฤหัสบดีเป็น อยู่ตำแหน่งที่แปด ของเจ้าลัคนาเนี่ยเกิดเข้าเกณฑ์พิทุบาทเกณฑ์พิทุบาทคือเกณฑ์แบบมีปัญหามีเรื่องอะไรหลายต่างต่างๆมากมาย โดยเฉพาะว่าถ้าพื้นชะตาเดิมของใครดาวพฤหัสบดีเสียอีกเนี่ยมันก็จะส่งผลเยอะหน่อย ตอนนี้ก็เลยมองว่า ปัตตินิคุณเนี่ยอยู่ในตำแหน่งมรณะเลยมองว่ามรณะนี่การหมายถึงว่าอาจจะมีการพลัดพรากจากกันก็ได้หรือคือตัวคู่ครองของคุณเนี่ยอาจจะมีการเดินทางไกลไม่ก็ได้อยู่ติดบ้านก็ได้หรือจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้ที่ไม่ใช่บ้าน นี่ก็เป็นไปได้นั้นเลยหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็เป็นได้คือถ้าใครไม่สบายอยู่แล้วเนี่ยอาการมันก็อาจจะทรงตัวแต่สำหรับคนที่เป็นเยอะเนี่ยมันก็ต้องระวังหรือว่าอาจจะเป็นเยอะเพิ่มขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังนะคะแม้กระทั่งตัวคุณเองตัวชาวราศีกันเองเนี่ยก็ ไม่ค่อยได้ คิดว่านะพลัดพรากจาก พี่น้องญาติพี่น้องก็คือเป็นในเกณฑ์เดียวกัน อาจจะไปไปเช่าคอนโดอยู่ใกล้ๆที่ทำงาน ไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง อันเนี้ยแต่ละเคสนี่ ก็ต้องไปดูกันนะคะ ก็เลยมองว่าความรักในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอยู่ สำหรับคนที่มีคู่ครองก็ต้องระวังกันไป สำหรับคนโสดนะได้มองว่าช่วงนี้ ถ้าปัตตนิหนึ่งมรณะนะมองมองไปมุมนี้ว่า นะว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะมีแฟนดูดีๆก่อน ให้ไปดูดีๆก่อนใช้เวลาในการดูด้วย ถ้าวันหนึ่งตัดสินใจอยากจะมีคู่ชีวิตเนี่ย ดูองค์ประกอบมันจะมีองค์ประกอบหลายอย่างเลยนะคุณดูเรื่องครอบครัวคุณครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม เพราะว่าแต่ละศาสนาเขาจะมีข้อจำกัดของเขาอยู่แล้วว่า เป็นยังไงกันบ้างศาสนาต่างศาสนานะแล้วก็นิสัยของคนสองคนไปด้วยกันได้ไหมไลฟ์สไตล์คนสองคนไปด้วยกันได้ไหม อันนี้ต้องไปดูกันให้ดีเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่หาคู่ผ่านแอป ไม่ว่าหญิงว่าชายคุณก็ต้องระวังเพราะว่าที่ข่าวลงก็มีเยอะแยะให้เห็น และสำหรับ คนที่มีความรักแล้วผิดหวังมาตลอดอะนะมองว่าอะไรไหมเพราะว่าตาม หลักโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่านะราศีที่จะผิดหวังเรื่องความรักเนี่ยจะมีอยู่สามราศีคือกันย์พิจิกมีน อันนี้คือตามหลักโหราศาสตร์แต่ว่าจะจริงไม่จริงเนี่ยคือจะต้องไปดูในพื้นชะตาเดิมอีกว่าดวงความรักของคุณน่ะ ดีไหมถ้าดีก็มีได้แต่ถ้าไม่ดีหรือสิมี ไม่ดีเนี่ย ก็คือไปโฟกัสเป็นเรื่องงานเรื่องเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่นะคะคุณจะมีความสุขกว่าและอย่างหนึ่งคุณทำงานหาเงินมาได้เนี่ยคุณอยากจะไปเที่ยวไหนเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวกับเพื่อนคุณก็ได้ไม่มีการหึงหวงไม่มีใครตามหึงหวงคุณคุณก็ใช้ชีวิตได้อิสระเลยแหละต้องบอกงี้ ทุกอย่างเนี่ยในเรื่องความรักทุกคนต้องไปพิจารณากันเองนะนะเพียงแต่เป็นคนที่บอกกล่าวเกี่ยวเรื่องของดวงดาวให้เท่านั้นเองว่ามี มีเขาเรียกมีผลกับตัวเรามากน้อยแค่ไหน ทีนี้มาเรื่องของสุขภาพบ้างก็ให้ระวังเรื่องสายตาความดันคอหลอดลม แล้วก็โควิด แล้วก็โรคที่เกี่ยวกับดาวมฤตยูที่น้าเคยบอกในของที่ดูเรื่องดาวมฤตยูโดยเฉพาะค่ะ แล้วก็ภูมิแพ้ฟัน กระดูกเข่า เส้นประสาทน่องหน้าแข้งอันนี้ก็ต้องระวังกัน และ ทุกคนเนี่ย จะมีการตรวจร่างกายประจำปีอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่าเวลางั้นนะสังเกตว่าน้ำตาลกับไขมันคุณสูงหรือเปล่าถ้าน้ำตาลกับไขมันคุณสูงเนี่ย เพราะว่าสองอย่างเนี่ยจะเป็นสาเหตุของโรคอื่นได้ คือถึงเวลาที่คุณต้องออกกำลังกายแล้วอะ ถ้าอย่างนั้นน่ะนะ และการออกกำลังกายที่มีการอุบัติเหตุน้อยที่สุดอะคือการเดิน การเดินเนี่ยคือเดินวันหนึ่งสักวันละห้ากิโลเนี่ยสักหกเดือนเนี่ยนะคิดว่า น้ำตาลไขมันลง ลองไปทดลองดูนะคะ ทดลองแล้วว่าถ้ามันถ้าลงจริงๆเนี่ยก็ยึดเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตได้เลย เพราะอีกหน่อยพวกเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกัน คือคนมีลูกหลานเนี่ยก็ไม่น่าห่วง แต่คนโสดเนี่ยต้องห่วงหน่อยเพราะว่า ไม่มีใครดูแล เราต้องดูแลตัวเอง เพราะฉะนั้นต้องต้องทำร่างกายเราแข็งแรง จะได้ไปไหนมาคล่องตัวด้วย และสำหรับ คนที่น้ำตาลไขมันปกติก็อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงกันด้วย อ่า ทีนี้ น้าก็มองว่าการที่น้าแนะนำให้ทุกคนไปดูหมอ เพื่อที่จะได้เห็นว่าในพื้นชะตาเดิมดวงเราเนี่ย มีดาวดวงไหนที่เด่นมั่งเสียบ้าง เพราะเวลางั้นน่ะ เราจะได้วางแผนที่ชีวิตเราได้ว่าเออเราจะทำอาชีพอะไร จะได้เหมาะกับดวงดาวดวงนั้น อันนี้ก็อยากให้คุณไปดู แล้วทีนี้ถ้าการไปดูหมอเนี่ยถูกทักว่าคุณมีเคราะห์ต้องสะเดาะเคราะห์นะ นะเข้าใจว่าคนถูกทักมีความไม่สบายใจเกิดขึ้น ถ้าคุณมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นเนี่ย ขอให้คุณไปวัดไปทำบุญ แล้วก็สองคุณก็ไปไหว้พ่อแม่คุณอะแล้วก็คนที่เลี้ยงคุณมานะคะ ไปขอพรไปล้างเท้า พวกท่านทั้งหมด แล้วก็เอาน้ำล้างเท้านะมาอาบ สาม ผ้าถุงแม่คุณอะครอบตั้งแต่หัวจนปลายเท้า ช่วยได้บ้างไม่มากก็น้อยนะว่า ต้องลองต้องลองไปของทุกอย่างต้องลองดูนะคะ มันก็ไม่เสียหายเพราะสิ่งเราไม่ได้มาให้ไปแนะนำเสียเงินมากมายนะ และที่สิ่งใกล้ตัวไม่ต้องเสียตังค์ไม่อะไรเลย การสวดมนต์การนั่งสมาธิ อันเนี้ย คือทุกคนต้องทำสะสมกันไปเรื่อยๆ และจะช่วยได้ไม่ได้เนี่ย ตัวพวกคุณจะเป็นคนรู้เอง สุดท้ายเนี่ยนะก็มองว่าชีวิตน่ะคือการเดินทาง ถนนของทุกคนน่ะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ถ้าทุกคนสู้ให้เต็มที่ทำหน้าที่ของตัวคุณให้ดีที่สุดนะ ต่อให้คุณเจอปัญหาหนักหนาแค่ไหนทุกคนรอด และอีกอย่างว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ผ่านเข้ามาหาคุณเนี่ย ถ้าคุณผ่านไปได้นะ เป็นการพัฒนาตัวคุณเนี่ย ให้ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะ ขอฝากให้ทุกคนน่ะจงรักษาศีลสวดมนต์นั่งสมาธิตามเวลาที่คุณถนัดนะคะ จะช่วยคุณมีสติในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมกัน ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ